ระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่รักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมีนาคมตรงนี้ในปี 2560 ตรงนี้ ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคม 2560 ตรงนี้นั้น คุณจะมีปัญหายุ่งยากวุ่นวายในเรื่องของการงานนะครับ ให้ระมัดระวัง การขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องของการงาน สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดมันมีเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้ว ก็ขอให้คุณหาพี่เลี้ยงหรือหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนคอยปรึกษาเป็นตัวช่วยที่ดี ซึ่งจะแนะนำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ดีนะครับ ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการงานมาก่อนหน้านี้ เดือนมีนาคมคุณอาจจะต้องออกจากงาน ขอให้ระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณมีความคิดจะออกอยู่แล้ว ในเดือนมีนาคมเดือนนี้คุณได้ออกแน่ๆ ชัวร์นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินก็จะฝืดๆเคืองๆนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม การเงินจะ เข้าเข้าออกออกเข้าออกออกตลอดทั้งเดือน เป็นช่วงเดือนแห่งความไม่แน่นอนในเรื่องของการเงินเลยนะครับ ส่วนในด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น คุณจะมีรักซ้อนนะครับ สิ่งเหล่านี้น่าจะมีอะไรแวบๆแวมๆมาตั้งแต่ช่วงต้นปีหรือปลายปี 59 จนต้นปี 60 แล้วมันมาส่งผลให้เด่นชัดขึ้นในช่วงประมาณเดือน มีนาคม จะไปเจอกับรักซ้อนนะครับ ซึ่ง ต่างฝ่ายต่างชอบ ซึ่งกันและกัน หรืออาจจะต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้ว และดันเสือกไอ้ดันไปทะลึ่งชอบกันขึ้นมาทั้งคู่นะครับ แต่มันน่าแปลกนะครับ เขาก็บอกตรงนี้ว่าเป็นรักซ้อน แต่ก็บอกว่ามันสามารถที่จะคบหากันไปได้ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปคบหรือไม่คบ นะครับเรื่องความถูกผิด อันนี้เรื่องศีลธรรมคุณไปถามพระ นะครับ ไปถามพระ อันนี้เป็นเรื่องของความถูกผิด ผม เป็นสินแสผมพยากรณ์ตามดวง ถูกผิดชั่วดีไปถามพระ อันนี้คุณรู้เอง อันไหนดี อันไหนชั่ว แต่ตามดวงมันอ่านมาแบบนี้ ผมก็พยากรณ์ให้คุณฟังแบบนี้ว่า มันมีโอกาสที่จะไปเจอกับรักซ้อน ในช่วงเดือนมีนาคมในปี 2560 ตรงนี้แหละครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ